สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่ง Aztec หรือว่าสาวถ้ำนะคะ วันนี้หยิบทุนมาที่ หกร้อย เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ bet สามสิบ แล้วก็ auto กันไปที่ สามสิบ หมุนนะคะ เอาแตกกันไปแล้วนะคะ ไปกันที่สีน้ำเงินค่ะ ไปกันต่อครึ่งกระดานนะคะ ไปกันที่ เค แล้วค่ะ เอาละค่ะเงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า บาทนะคะ เอาแตกกันไปที่สิบนะคะ เอาไปกันที่สิบค่ะ ไปกันต่อครึ่งกระดานนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ แปดร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ เอาละค่ะ scatter มาสาม สี่ยังไม่เข้านะคะ มาดูว่ารอบนี้ตัวที่สี่จะเข้าหรือเปล่า scatter ตัวที่สี่แล้วก็ห้าเข้ามาแล้วนะคะ เราจะไปหมุนฟรีกันที่สิบสองหมุนค่ะ scatter เรามาห้าตัวเลยนะวันนี้ เอาแตกกันไปที่ K ค่ะ แตกกันไปที่ J นะคะ เอาละค่ะ scatter มาสามตัวนะคะ มาดูกันว่าตัวที่สี่จะเข้าหรือเปล่า ตัวที่สี่เข้ามาแล้วนะคะทุกคน scatter เข้ามาเพิ่มอีกสิบหมุนนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่หกร้อยหกบาทนะคะ เอาละ scatter มาสาม อืม สีไม่เข้า เงินรางวัลได้ไปที่สี่ร้อยสามสิบสองบาท เงินรางวัลได้ไปที่หกร้อยยี่สิบสี่นะคะ แต่กันไปที่ เค ค่ะ เงินรางวัลได้ไปที่เจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทนะคะ เอาแต่กันไปที่ J นะคะ ไปกันต่อที่สีเขียวค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่หกร้อยหกบาทนะคะ แต่กันไปที่สิบค่ะ หมุนฟรีรอบนี้ได้เงินรางวัลไปที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ เอาแต่กันไปที่สีม่วงค่ะ ไปกันที่ เค นะคะ แตะกันไปที่สีแดงค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่หกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็ขอจบการเล่นเกมกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบให้เราเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ